สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Insight รายการที่จะพาคุณไปล้วงลึกโลกคริปโต เทคโนโลยี และการเงินแห่งอนาคต วันนี้เราจะพูดถึงเทคโนโลยีที่หลายคนเรียกว่า ตัวพลิกเกมของโลกการเงินดิจิทัล เพราะมันอาจทำให้บล็อกเชนที่เราคุ้นเคย กลายเป็นของล้าสมัยไปเลยก็ได้ ใช่ครับ เรากำลังพูดถึง Quantum Computing และแนวคิดใหม่ที่กำลังเป็นกระแสในวงการเทคโนโลยีระดับโลก นั่นคือ Quantum Money เงินดิจิทัลที่สร้างขึ้นจากกฎของฟิสิกส์ควอนตัมไม่ใช่โค้ดโปรแกรม Quantum Money คืออะไร เรื่องนี้เริ่มต้นจากรายงานของเว็บไซต์ Decrypt โดยผู้เขียนเจสันเนลสัน ร่วมกับเซบาสเตียนซินแคลร์และจอชคริตเนอร์ เผยแพร่เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า โดยอ้างอิงงานวิจัยร่วมกันของ Google Quantum เอ ไอ University of Texas at Austin และ Czech Academy of Sciences หัวข้องานวิจัยมีชื่อว่า Anonymous Quantum Tokens with Classical Verification หรือแปลเป็นไทยว่า โทเค็นควอนตัมแบบไม่ระบุตัวตนที่สามารถตรวจสอบได้ด้วยวิธีปกติ แนวคิดของงานวิจัยนี้คือการสร้างเงินควอนตัมหรือ quantum money ที่มีความปลอดภัยในตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องใช้ระบบบล็อกเชนมาควบคุมเหมือนในปัจจุบัน จากโค้ดสู่กฎของฟิสิกส์ ถ้าในระบบบล็อกเชน ความปลอดภัยมาจากคณิตศาสตร์และโค้ด ในระบบควอนตัม ความปลอดภัยจะมาจากกฎธรรมชาติของจักรวาล หลักฟิสิกส์ที่ใช้คือ no cloning theorem หรือทฤษฎีห้ามโคลน ที่ระบุว่า เราไม่สามารถสร้างสำเนาที่สมบูรณ์ของสถานะควอนตัมที่ไม่รู้จักได้ นั่นหมายความว่า ถ้าธนบัตรดิจิทัลหนึ่งใบอยู่ในรูปของสถานะควอนตัม จะไม่มีใครสามารถคัดลอกหรือปลอมมันได้ เพราะธรรมชาติกำหนดไว้แล้วว่า การก๊อปปี้มันเป็นไปไม่ได้ พูดง่ายๆคือ มันคือเงินที่ปลอมไม่ได้โดยกฎของฟิสิกส์ ถ้าใช้ได้จริง บล็อกเชนอาจไม่จำเป็น แนวคิดนี้มีความหมายใหญ่หลวงครับ เพราะถ้าเงินแต่ละยูนิตปลอดภัยในตัวเอง และไม่สามารถใช้ซ้ำหรือ double spend ได้ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้บล็อกเชนหรือบัญชีร่วมที่ทุกคนต้องยืนยันอีกต่อไป นั่นเท่ากับว่า quantum money อาจทำให้บล็อกเชนกลายเป็นเทคโนโลยีที่ล้าสมัยได้ในอนาคต แต่แน่นอนครับ ตอนนี้มันยังเป็นเพียงแนวคิดทางทฤษฎีเท่านั้น เพราะต้องอาศัยเทคโนโลยีระดับสูงมาก เช่น คอมพิวเตอร์ควอนตัมที่ทนต่อความผิดพลาด หรือ Fault Tolerant Quantum Computer และระบบสื่อสารควอนตัมหรือ Quantum Communication ซึ่งยังอยู่ในขั้นพัฒนาเท่านั้น Quantum Computing คืออะไรแน่ ก่อนจะไปต่อ ลองมาทำความเข้าใจคอมพิวเตอร์ควอนตัมกันสักนิดครับ ในคอมพิวเตอร์แบบดั้งเดิม เราใช้บิต ซึ่งมีค่าได้แค่ ศูนย์ หรือ หนึ่ง แต่คอมพิวเตอร์ควอนตัมใช้คิวบิต ซึ่งสามารถเป็นได้ทั้ง ศูนย์ และ หนึ่ง ในเวลาเดียวกัน นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Superposition หรือการซ้อนทับของสถานะ นอกจากนี้คิวบิตหลายตัวสามารถเชื่อมโยงกันได้ด้วยปรากฏการณ์ entanglement ทำให้คิวบิตหนึ่งเปลี่ยน อีกคิวบิตจะเปลี่ยนตามทันที แม้อยู่ห่างกันเป็นล้านกิโลเมตร ฟังดูเหมือนเวทมนต์ใช่ไหมครับ แต่ทั้งหมดนี้คือฟิสิกส์จริง ๆ ที่นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้แล้ว เมื่อควอนตัมคอมพิวติ้งมาถึง โลกการเงินจะสั่นสะเทือน ตอนนี้ระบบการเงินทั่วโลกพึ่งพาการเข้ารหัสอย่าง อาร์ เอส เอ หรือ เอส เอช เอ สองห้าหก เพื่อรักษาความปลอดภัยของธุรกรรมและข้อมูล แต่ปัญหาคือ คอมพิวเตอร์ควอนตัมที่มีพลังเพียงพอ สามารถถอดรหัสเหล่านี้ได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ซึ่งนั่นหมายความว่าระบบที่เราใช้กันอยู่อาจพังทลายได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นระบบธนาคารออนไลน์ การโอนเงินออนไลน์ หรือแม้แต่บล็อกเชน ต่างอาจไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ทางออก Post Quantum Cryptography เพื่อเตรียมรับมือกับภัยนี้ องค์กรเทคโนโลยีทั่วโลกจึงเริ่มพัฒนาการเข้ารหัสหลังยุคควอนตัมหรือ Post Quantum Cryptography บริษัทอย่าง Google ไอ บี เอ็ม และหน่วยงานมาตรฐานของสหรัฐอย่าง เอ็น ไอ เอส ที ต่างกำลังเร่งสร้างระบบการเข้ารหัสรูปแบบใหม่ ที่สามารถต้านทานพลังการคำนวณของควอนตัมคอมพิวเตอร์ได้ นี่อาจจะเป็นยุคแห่งการแข่งขันครั้งใหม่ของโลกเทคโนโลยี เพื่อแย่งชิงมาตรฐานความปลอดภัยแห่งอนาคต จากควอนตัมคอมพิวติ้งสู่ควอนตัมมันนี่ และนี่คือจุดที่แนวคิด quantum money เข้ามาเติมเต็มภาพใหญ่ เพราะมันไม่เพียงป้องกันภัยจากควอนตัมคอมพิวเตอร์ แต่มันใช้หลักการนี้เป็นหัวใจของระบบการเงินใหม่ ไม่ต้องใช้บล็อกเชน ไม่ต้องขุด ไม่ต้องรอการยืนยันธุรกรรม เพียงแต่ทุกหน่วยเงินจะมีสถานะควอนตัมเฉพาะตัวที่ไม่สามารถขัดลอกหรือปลอมแปลงได้เลย หากแนวคิดนี้เกิดขึ้นจริง โลกการเงินจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง นี่คือหนึ่งในแนวคิดที่กล้าคิดที่สุดของยุคดิจิทัล มันคือการเปลี่ยนแก่นของความปลอดภัย จากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นคือโค้ด ไปสู่สิ่งที่ธรรมชาติสร้างไว้คือฟิสิกส์ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเห็นมันเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เพราะเทคโนโลยีควอนตัมยังต้องใช้เวลาอีกหลายปี อย่างน้อย สิบถึงสิบห้า ปี ก่อนจะเข้าสู่การใช้งานเชิงพาณิชย์จริง ๆ แต่สิ่งที่แน่นอนคือ มันกำลังจะมา และเมื่อมาถึงโลกการเงินจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอสรุปส่งท้าย ควอนตัมคอมพิวติ้งไม่ได้เป็นแค่เทคโนโลยีใหม่ แต่มันคือรากฐานใหม่ของความปลอดภัยดิจิทัล ส่วน quantum money คือแนวคิดที่จะทำให้เงินกลายเป็นสิ่งที่ปลอมไม่ได้โดยธรรมชาติ ในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า เราอาจจะได้เห็นเงินควอนตัมถูกใช้จริง และนั่นอาจเป็นจุดสิ้นสุดของยุคบล็อกเชน พร้อมจุดเริ่มต้นของยุคการเงินควอนตัมอย่างแท้จริง นี่คือรายการ Crypto Insight หากคุณชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ตอนหน้าเราจะพูดถึง เอ ไอ บวกบล็อกเชน เมื่อสองเทคโนโลยีอัจฉริยะเริ่มจับมือกัน เพื่อเปลี่ยนอนาคตของโลกการเงิน แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีครับ